เอาทับสาม พร้อมยังคะ คุณครูก็เชิญค่ะอาจารย์ปรีชา อาจารย์เป็นรถน่ารักมากเลยทั้งสองท่าน แล้วเมื่อวานก็มาให้กำลังใจนะคะมาให้กำลังใจ อามาถึงแล้วก็จับจองที่นั่งกันเลยค่ะ อ้าว พี่ลูกเกดค่ะ พี่ pangpoundpwn ค่ะ
ค่ะก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆและเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่การแสดงละครปริศนาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
หกทับสามค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับละครตัวอย่างของเราที่เพิ่งจบไป
น้องๆบางคนนะคะอาจจะสงสัยว่า มีไว้เพื่ออะไรค่ะคือว่าที่อยากให้มันดูมีอะไรบ้างไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะบางคนเห็นแล้วก็อาจจะงงค่ะเอ๊ะคำใบ้ของเราอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วนักแสดงพร้อมยังคะฉากที่หนึ่ง ค่ะละครปริศนาของเรานะคะก็แบ่งออกเป็นสี่ ฉากค่ะได้แก่
ได้แก่สามฉากแรกนะคะเป็นฉากคำใบ้ค่ะและฉากสุดท้ายเป็นฉากบทสรุปค่ะ
ค่ะก็ขอให้น้องๆและเพื่อนๆทุกคนอยู่ในความสงบด้วยนะคะเพราะว่าฉากแรกของเราจะเริ่มแล้ว
กรุณานั่งลงด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับนักเรียนที่มีคุณแม่เป็นนกไม่ต้องส่งเสียงแสดงพฤติกรรมนะคะนะคะละครจะได้ชมกันได้สนุกสนุกค่ะ
ค่ะ น้องๆและเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ
ยังไม่ดังเลยอะค่ะพร้อมกันหรือยังคะ โอเค
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับฉากที่หนึ่งได้เลยค่ะ
เฮ้ยพวกเราไหนก็มาลพบุรีแล้วทำอะไรกันดีวะ
เราจะไปดูกันที่ไหนดีล่ะ
เฮ้ยตรงนั้นเจอละครลิงบ้าไปหาพูดดูดิ
พอดีเลยค่ะมางานวัดเรามีละครลิงดูพอดีเลยค่ะเชิญทางนี้ทางนี้เลยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเข้าไปนั่งรอก่อนนะคะ ค่ะต่อไปนี้จะเป็นการแสดงละครลิงนะคะเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ครับ Lady and Gentlemen สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวัดหนองลิงขบในครั้งนี้นะครับ แต่คนทำป้ายทำไมทำเขียนลิงแปลกๆก็ไม่รู้ก็ดูกันไว้แล้วกันนะครับ ครับทางเราก็มีการแสดงของลิงครับ มาโชว์ให้ทุกท่านได้รับชมกันเลย ต้องขออธิบายถึงลิงตัวแรกก่อนครับว่าลิงตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เนื่องจากว่า มีความที่ ล็อกแรกครับ ค่อนข้างฉลาดไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยดีกว่าครับ ขอเชิญมาริโอเลยครับ ตบมือด้วยครับ โอ้โหครับผม เป็นไงครับรอบแรกเราก็กรี๊ดเลยครับกับมาริโอเรา มาริโอสวัสดีผู้ชมหน่อยครับอ่าครับผม ครับต่อไปครับเป็นการแสดงมาริโอครับมาริโอเชิญขึ้นครับ อ่าหมุนตัวรอบหนึ่ง โอเคครับ ต่อไปครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวของมาริโอครับมาริโอหมุนตัวหนึ่งที วนหน้าวนหน้าวนหน้าหน่อยวนหน้าอ่าตบมือได้ครับตบมือครับ อ่าครับลิงตัวแรกก็ผ่านไปแล้วครับต่อไปครับเป็นลิงตัวที่สองครับ ตัวนี้ครับผมไปพบเข้าที่จาเมกาครับก็รู้สึกเขาหน้าแปลกๆก็เลยจับมาฝึกละครลิง ไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกแล้วขอเชิญกุ๊กกิ๊บเลยครับกุ๊กกิ๊บนะครับ ครับก็แปลกๆแล้วอะไรก็ไม่รู้ กุ๊กกิ๊บสวัสดีผู้ชมนะครับ อ่าครับก็ดูสวยงามดี กุ๊กกิ๊บเป็นคนสนุกครับชอบเต้นครับกุ๊กกิ๊บออกไปเต้นให้ผู้ชมดูนิดนึงนะครับได้ไหมครับ ครับผมออกไปอ่า ครับผม เอาสามารถให้อาหารลิงกันได้นะครับถ้าใครมีแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถไปซื้อขนมที่คณะกรรมการเรียนได้ชั้นหนึ่งนะครับ ครับต่อไปครับลิงสองตัวนี้ก็ ชอบพอกันอยู่ครับเดี๋ยวเรามาดูการจีบกันของลิงสองตัวนี้ดีกว่าครับผม อ่าอ้าวเดี๋ยวกุ๊กกิ๊บช่วยลงไปรอนิดนึงอ่ามาริโอครับไว้ อ่าเดี๋ยวมาริโอนะครับเข้าไปหากุ๊กกิ๊บด้วยวิธีการโถสิบเอ็ดขั้นตอนไปได้ โอ้เป็นท่าใหม่ครับการไปเยือนตรงนี้อ้าวมอบกุหลาบให้กุ๊กกิ๊บนิดนึง โอ้โหการสั่นหน้าด้วยนิดนึงครับโอ้โหเขาเคลียร์กันนิดหน่อยตบหัวเล่นกันโอ้โหเป็นโอ้โหตบหัวทิ่มเลยครับไม่ธรรมดาแล้วอุ้ยเอาแล้วล่ะเอา เกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่ใช่ความรักนะครับนี่มันคือสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ไม่ไหวแล้วนะ ทำอะไรกันครับโอ้ยผมคุมไม่อยู่แล้วแย่แล้วแย่แล้วต่างฝ่ายต่าง หยิบแล้วครับหยิบดาบแล้วครับหยิบดาบแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวมีเสียงเอฟเฟกต์ Star Wars ด้วยไปธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาครับโอ้ยช่วยกันใหญ่แล้วไม่ไหวแล้วครับมาริโอครับกลับไป หยิบปืนโอ้พระเจ้าเล่นปืนกันเลยทีเดียวในสมัยนี้โอ้ย โอ้ยโหดจัดโหดจัด ยิงผู้ชมด้วยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับฉากแรกของเรา
ใช่จบไปแล้วกับฉากแรกของเรารู้หรือเปล่าคะว่าเป็นคำใบ้คำว่าอะไร คำว่าอะไรคะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอกเพื่อน
เพราะเรายังเหลืออีก สามฉากค่ะ เป็นไงคะมาริโอและคุกกี้น่ารักไหมคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาถามกันดีกว่าว่าใครชอบกุ๊กกิ๊บหรือ มาริโอ
ใช่คุกกี้กับมาริโอคนไหนน่ารักกว่ากัน
ใช่ค่ะ